แน่นอนแต่ผมเชื่อว่ามุ้ยนะครับน่าจะมีโอกาสออกสตาร์ทเป็น11คนแรกเลยนะครับในเกมแบบนี้เพราะข้างบนเนี่ยถ้าเก็บบอลไม่ได้เนี่ย
อ้าวก็นึกว่าไก่ กลายเป็นนก
ยุ่งแน่นอนส่วนผู้เล่นนะครับอาจจะมีเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะครับมากกว่า2ตำแหน่งเพราะว่าพรรษาหายไปชนาธิปหายไปนะครับและเชื่อว่ามาโน่ก็ต้องมีการปรับผู้เล่นจากเกมแรกที่ผลงานอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นเกมรับแล้วก็เกมรุกที่ยังไม่ค่อยเฉียบขาดนะครับ
ไม่รู้นกอะไรวะ
ส่วนทีมไทยเดินทางหลังจากถึงสิงคโปร์ก็ฝึกซ้อมเลยนะครับ ในเวลา 18:30 น.ที่สิงคโปร์นักเตะทุกคนร่างกายสมบูรณ์แล้วครับมาโน่ก็พยายามเน้นการขึ้นเกมเป็นหลักนะครับพี่นิวัฒน์สุกิจธรรมกุลก็บอกว่าทุกคนก็ได้พักมา2วันไม่ใช่เพียงแค่สิงคโปร์นะครับที่จะต้องโฟกัสเอาชนะหลังจากนี้ทุกทีมประมาทไม่ได้แต่ละทีมมีจุดเด่นและมีความสามารถต้องเตรียมความพร้อมส่วนนักเตะเองต้องทำหน้าที่ออกมาให้ดีที่สุดเพื่อได้ผลการแข่งขันที่ดีและคิดว่าต้องไปเอา3แต้มออกมาจากรังของสิงคโปร์ให้ได้เกมกับจีนทุกคนผิดหวังแต่มันก็ผ่านไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้เหลือเวลาอีกถึงตรงนี้นะครับแล้วก็มองไปไกลก็รวมแล้ว
คงจะหิวข้าวมั้ง เอาถั่วไปกินหน่อย
ก่อนเกมสิงคโปร์ก็เหลืออีก5นัดต้องโฟกัสกับเกมสิงคโปร์เป็นอันดับแรกครับ ทีมไทยเจอกับสิงคโปร์นัด2นะครับของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย 2026 ในกลุ่ม 4 ครับ 21 พฤศจิกายนวันพรุ่งนี้ครับเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถ่ายทอดสดนะครับเริ่มเข้ารายการตั้งแต่เวลา 18:40 น.ครับ ส่วนสมาคมฟุตบอลของสิงคโปร์เปิดเผยว่าแฟนบอลของพวกเขานะครับได้จับจองบัตรเข้าชมเกมสิงคโปร์กับไทยไปแล้ว 20,000 ใบซึ่งสมาคมฟุตบอลของสิงคโปร์ได้กล่าวขอบคุณแฟนบอลเมอร์ไลออนว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากนะครับที่มี2คนที่ยืนหยัด20,000 คนที่ยืนหยัดอยู่อย่างแข็งแกร่งเบื้องหลัง ขุนพลสิงโตนะครับแล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับอยากจะเข้ามาก็รีบซื้อตั๋วกันได้เลยนะครับแม้ว่าสนามกีฬาแห่งชาติของสิงคโปร์จะมีความจุสูงสุดที่ 55,000 ที่นั่งบัตรอาจจะดูขายเหมือนน้อยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ถึงครึ่งหนึ่งเลยคือ 20,000 ใบแต่ก็ถือเป็นสัญญาณแรกที่กองเชียร์เมอร์ไลออนเนี่ยพร้อมจะข่มขวัญทัพช้างศึกนะครับหลังจากที่แพ้มาทันทีในเกมแรกครับ ไปดูฝั่งยุโรปครับยูโร 2024 รอบคัดเลือกกลุ่ม J เมื่อคืนนี้ครับโปรตุเกสยังคงทำผลงานได้อย่างร้อนแรงนะครับหลังเปิดบ้านเอาชนะไอซ์แลนด์ไป 2-0 จากประตูของบรูโน่ แฟร์นันด์นาที 37 แล้วก็ริคาโด ฮอต้านาที 66 นะครับโปรตุเกสคว้าชัย 10 เกมรวดนะครับมี 30 คะแนนเต็มผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในฐานะแชมป์ของกลุ่ม J ครับส่วนเซอร์เบียเสมอกับบัลแกเรีย 2-2 ครับเบลเยียมชนะอาเซอร์ไบจานไป 5-0 สวีเดนชนะเอสโตเนีย 2-0 นะครับบอสเนียแพ้สโลวาเกียไป 1-2 ลิกเทนสไตน์
ไม่รู้ดอกอะไร
2-1 สกอตแลนด์เสมอนอร์เวย์ 3-3 และสเปนชนะจอร์เจียไป 3-1 ครับ บอลหลงบอลโลก 2026 ในรอบคัดเลือกโซนแอฟริกานะครับเซราลีโอนแพ้ให้กับอียิปต์ไป 0-2 เจ้าบ้านเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 9 คนหลังจากที่ได้ทองใบแดงแต่ว่าท้ายเกมครับนาที 88 ครับมีแฟนบอลเอเชียครับ วิ่งลงไปสนามแล้วพุ่งเข้าไปเหมือนกับ โมซาลาห์ครับแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษเนี่ยขวางไว้ได้ก่อนแล้วโอกาสสนามก็เข้าไปใส่แฟนบอลครับ แล้วก็ช่วยกัน ปิดท้ายที่เบคแฮมครับตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะทูตสันถวไมตรีของยูนิเซฟนะครับเดินทางที่อินเดียเยี่ยมเยียนให้กำลังใจบุคลากรในศูนย์พัฒนาที่ช่วยเหลือบรรดาเด็กๆโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงนะครับปัญหาความไม่เสมอภาคทางเพศปัญหาช่องว่างระหว่างเพศนะครับโครงการนี้เนี่ย ได้รับการสนับสนุนจากยูนิเซฟแล้วก็รัฐบาลอินเดียเพื่อส่งเสริมการศึกษาเด็กผู้หญิงเนี่ยนะครับก็แน่นอนต้องให้ความรู้ป้องกันไม่ให้ถูกแต่งงานตั้งแต่เด็ก
ใบเตย
เบคแฮมก็ร่วมกิจกรรมต่างๆทั้งการเล่นคริกเก็ตซึ่งเป็นกีฬายอดนิยมอันดับหนึ่งของอินเดียรวมทั้งเล่นฟุตบอลสอนนะครับแล้วก็สอนบอลให้กับ เด็กผู้หญิงด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องของการระบาดใหญ่โควิดนะครับซึ่งตรงนี้ต้องพูดคุยกันเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมทางเพศในเอเชียใต้ค่อนข้างจะหนักหน่วงแล้วก็รุนแรงซึ่งความรุนแรงในครอบครัวก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ